คนแค้น เขาจะทำบุญแก้ตัว ในปัจจุบันและอนาคต คือคนที่จนนี่ ไม่เคยได้บริจาคทานการกุศลอะไรเขาทำประโยชน์อะไรก็ไม่อยากทำ คนที่เขามามั่งมีนี่อาศัยว่าเขา มีบารมีในอดีตชาติมาก่อนเขาเคยให้ทานมาก่อน นี่ว่าตามพระว่า พระศิวลี เขาทำบุญทำทานอะไรแต่ก็ไม่ สนใจอะไรดอก สนใจแต่เรื่องให้ทานเป็นการใหญ่เลย เกิดมาก็เลยอาหารการเป็นอยู่ของพระศิวลีน่ะไม่อดไม่อยาก ไปในสถานที่หนึ่งที่ได้อาหารฟูมเฟือยเลยทีเดียว นี่มันเป็นอย่างนี้ คนที่ไม่เคยให้ทานเลยก็มีพระ พาหิยะ ได้ ฟังธรรมของพระพุทธองค์ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ว่าแสวงหาผ้าที่จะมาบวช ก็พอดีหาผ้าก็ไม่ได้ เพราะในอดีตชาติท่านไม่เคยให้ทานผ้า ไปโดนงัวไม่ลูกอ่อนขวิดเอาตายเสีย แต่ว่าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน คนไม่เคยให้ทาน ไม่เคยให้ทานผ้า เกิดมาก็ไม่ยากไม่จนหาผ้า จะบวชก็ไม่มี